ครับสวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนสุหม่องสุบอนครับที่กำลังเบิงกำลังติดตามรับชม คลิปของ อนันต์ออนทัวร์นะครับเนาะครับมื้อนี้กับพาพ่อแม่เอื้อยไอ้น้องครับ มาเบิงเอางัวมาเลือกเอางัวมาเสือเอางัวคือเก่าแหละพี่น้องครับนี่ครับจังซี่ มื้อนี้ มาเบิงงัวหมอลำสงัดนะครับเนาะ ครับพิกัดจากบ้านกกอกตำบลบัวมาดอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะครับ นี่หลายๆสิครับสิมีแม่ม่านแม่ท้อง และประกันท้องแม่สาวผสมไว้แบบใดเนี่ยนะครับเนาะ เอาครับรายละเอียด กสิผ้า ไล่เบิงเทเลโตนะครับเนาะ ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม สวัสดีคุณอนันต์แล้วก็สวัสดีพี่น้องป้องปาย FC ของคุณอนันต์แล้วก็ FC ของหมอลำครับผม
ครับ มื้อนี้ก็ มีแม่ลูกบ่ครับมื้อนี้
มื้อนี้บ่มีแม่ลูกครับส่วนมากมันจะเป็นแม่สาวแม่สาวรุ่นน้อยรุ่นใหญ่พร้อมผสมแม่ท้องแม่หนึ่ง
รุ่นใหญ่พอผสมกับรุ่นน้อยพันพอผสมเนาะ
แม่นครับ ครับ
มีแม่ท้องนำ ครับมื้อนี้เอาครับพี่น้องมื้อนี้ก็ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไล่เบิ่งเลยเนาะ
แม่นครับ
ครับไล่เบิ่งเลยพี่น้องเอาเบอร์หนึ่งเลยครับนี่เบอร์นี้คือมีห้อย
เบอร์หนึ่ง
F1 ครับนี่
เจ้าของเก่าเขาเจ้าซื้อเป็นงัวเอฟมาแต่ว่าใบเพชรบ่มีก็ซื้อตามบ่มีใบเพชรนั่นล่ะ
แม่นบ่ โอ้ มาจังซี่เห็นจังซี่แหละพี่น้อง
ครับ
ซื้อมาจังซี่เนาะ
แม่นครับ
หัวนี่แต่งได้บ่ครับหัวนี่
คือว่าเป็นเขาแต่งครับ
เขาแต่งแต่น้อยพุ่นเนาะ
แม่นแต่งแต่น้อยครับ
เบิ่งเด้อครับเด้อข้อนี่ หนอกตั้งครับหน้าขา ขาตรง ลำตัวยาวเด้ตัวนี้เนาะ
ยาวสูงครับ
ความสูงหลายปานใดครับ
สูงก็คือเบียด150เด้คุณนั้น
สูงนี่เบียด150เลย
แม่นครับ
โอ้ โอ้มันถ่ายไหมพี่น้องโอ้มันถ่ายจักหน่อยเนาะ
มันแน่นกันมันก็เลย
นี่ครับ ตัวนี้ใหญ่ยาวด้วยครับเด้อนี่เครื่องนี่ดำเลยตัวนี้เนาะ
ครับ แม่นครับ
เครื่องดำปื้อๆครับแต่ว่าเพิ่นตี F1 ไว้ด้วยครับนี่จะมีใบนะครับเนาะ ครับนี่บัดนี้ ราคาเปิดไปร้านเลยครับ
ผมเปิดไว้49,000นี่ครับ
49,000
ครับ
ครับพี่น้องครับ49,000พี่น้องเห็นอยู่เบิ่งแล้วอยากได้เด้อครับเด้อ เบอร์ก็โทรมาถามเอามาต่อเอาเนาะ
ครับ
การส่งเฮาก็ส่ง
ผมส่งฟรี120โลคือเก่าหรือพี่น้องก็คุยกันให้มันจบก็ได้แบบเหมาจ่าย อาจสิส่งฟรีฮอดบ้านก็ได้200โลก็ได้เป็นแบบเหมาจ่ายอยู่กับเฮาคุยกันครับ
ครับพี่น้อง
การรับประกันก็คือเก่าล่ะเดือนหนึ่งครับ
ครับ ครับ100 โลแรกนี่คือส่งให้ฟรีเด้พี่น้อง100 โลแรกนี่ 100 โลแรกส่งฟรีต่างจากคิดกิโลละเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
นี่ครับมีเบอร์หนึ่ง ครับนี่เบอร์ที่สองนี่ก็เป็นงวดสาวพร้อมผสมเนาะ
เป็นงัวสาวน้อยบ่ทันได้ฮอดปานนั้น14 เดือน 15เดือน
โอ้สาวน้อยก็สิล่อเลี้ยงอีกจะข้าวหนึงเนาะ
แม่นครับ
เครื่องอมๆครับนี่แม่นี่ บันท้ายสวยครับ บันท้ายสวย หัวนี่เขาพอติปิเนาะ
ครับ
หัวนี่ หูนี่เพียงปาก เพิ่งก็สิติดกระทบมาอยู่ในตัวนี้
เป็นงัว ติดกระทบครับ
เบิ่งจากหัวเบิ่งจากหนานะครับหนาจะติดกระทบมา
ครับ
นี่ครับเบิ่งบือลึงเงาโอโลดโอ้ยอดอ่อนต้นนะครับเบือลึงข้อเล็บนี่ดี นี่ครับข้อเล็บดีบันท้ายสวยครับตัวนี้ความสูงหลายปานใดครับ
140อยู่เด้ครับ
ตัวนี้ความสูงเห็น 140ออกจากหนังหนาๆจักหน่อยเนาะ
แม่นครับแม่นครับ ครับ
ตัวนี้ยังบ้านได้พร้อมผสมนะครับเด้อเป็นสาวรุ่นๆอยู่ <laughs> กำลังเด็กๆหน่อยอยู่เนาะกำลังวัยรุ่นเนาะ
ครับ
ขาตรงดีครับนี่ขาตรงไฟหางงามครับ ไฟหางนี่โอ้อูรวดได้ครับพุ่นน่ะครับไฟหาง พุ่นครับ ถือว่าลำตัวดี ราคาเปิดไปหลายนะครับเบอร์สอง
เปิดไว้อยู่29,000ครับ
29,000บ่ต้องขึ้นหลายครับราคานี่
แม่นครับ ครับ
ไปเนื้อกะไก
ไปเนื้อกะกาย
คือเปิดราคาเนื้อฝากพี่น้องมาเลยนะครับด้วยนี่มูนี่เปิดราคาเนื้อไปถาเลย
ครับ
นี่ครับเนี่ย บัดนี้มาเบอร์ที่สามเนาะ เบอร์ที่สามนี่หัวโล้นแต่งคือกันนี่เนาะ
เป็นหัวโล้น
แม่นบ่ คือธรรมชาติเหรอ
คือว่า คันว่าแต่งก็คือบ่เห็นนั่นปานใดนะ
เบิ่งยากว่ะ
ครับ มันเบิ่งยาก
การแต่งก็แต่งดีเติบได้นี่เนาะแต่งแต่น้อยเนาะ
ครับ เป็นงัว F1 เด้ครับ
ตัวนี้บ่ครับ
แม่นครับ
โอ้พี่น้องเบอร์สามเพิ่นว่าเป็นงัว F1 เพิ่นนะ
เป็นงัว F1 อยู่ครับ
เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นตี F ไปทางใด เนาะมันหลายตัวเด้อครับเด้อโอ้มีแต่ตัวงามๆมีแต่ตัวหนังหนาๆครับ
ครับ
นี่ครับนี่เพิ่นตีไปทาง P F ตี F ไปเลย
ครับ F ก็คือเป็น F1 ครับ
เป็นงัว F1 พะนะ
ครับ
ข้อแข้งขาดี หาง นี่ครับฝ้อยหางพัดหอนเรียบหน่อยด้วยครับเด้อนี่ฝ้อยหางก็ถือว่าใช้ได้ครับสีกับบัดแดดบัดมาบัดบ่แดดเนาะ
ครับ
จักสีตกจักสีแดด ปัญญาฝนบิด สูงหลายไปเลยครับ
สูงสิ145ขึ้นนะครับ
สูง145ขึ้นพันพ่อทับไปครับตัวนี้
ครับ มันงัวก็สิมันก็สิเริ่มถ้ามันสมบูรณ์มันก็สิเป็นสัตว์นะอีกเดือน2เดือนนะ อาจจะบ่ฮอดปานนั้นเพราะว่ามันอยู่กับสภาพร่างกายสมบูรณ์บ่สมบูรณ์แต่ว่างัวขาดน้ำเลี้ยงครับงัวตัวนี้
แต่งัวนี่ถ้าแม่น้ำเลี้ยงเต็มๆนี่แค่เนี้ยเลยเนาะ
แม่นครับ
อันนี้ขาดน้ำเลี้ยงจะน้อยขนาดขาดน้ำเลี้ยงยังทำนี่ครับส่วนน้ำเลี้ยงดีๆนี่โอ้
ครับ
ราคา8 ล้านเลยครับเบอร์3ครับเปิดราคาหลายเลยครับ
เปิดราคาอยู่43ครับ
นี่พี่น้อง เปิดไป 43,000เลยครับเด้อนี่
ครับ
มือเรื่องเงาเลยครับตัวนี้ เรื่องเงาอัดลาดมา นี่ครับเนื้อเอฟพนะเพิ่นว่านี่คือเบอร์3เนาะ นี่ครับด้านหางเพิ่น สูงกับประมาณ4 ก็กลัวพอเนาะ
ครับ
ความสูงอ่ะ นมดีนะครับเด้อนมบ่มีติง เครื่องดำปื้อๆบัดนี้มาเบิ่งเบอร์ที่4ครับ เบอร์ที่4นี่ก็อันนี้โล้นธรรมชาติแท้ๆเด้นี่
ต้นธรรมชาติอยู่ครับตัวนี้
ตัวนี้โล้นล้วนธรรมชาติเด้ครับนี่
ครับ
ตัวนี้ น่าจะเป็นงัว สิพร้อมทับแล้วนะเนาะ
สิพร้อมทับแล้วครับ
สิพร้อมทับได้ครับเดี๋ยวพร้อม
ครับ
เบิ่งจากลักษณะเพิ่นเป็นงัวหนังหนาครับตัวนี้เป็นงัวหนังหนาบรรทายดีเครื่องดำ หัวโล้นหัวหลุนธรรมชาติครับคอแข้งขาดีนมเบิ่งก่อนพี่น้อง นมบ่เห็นติงบ่เห็นติง
บ่มีติ่งครับ
บ่มีติง
ครับ
บัดนี้สูงนี่น่าจะร้อยเบียด แปะหาพุ่นเนาะ
แม่นครับ
47เห็น
47เห็นครับ
พี่น้อง47นี่เห็นแน่นอนครับงัวตัวนี้ กลับเป็นงัวสาวเบิ่งหรือเบิ่ง <laughs> เรื่องเพิ่นนะครับเพิ่นน่ะพันลุงอุ้มเลยใส่มือเพิ่นนะยอดนต้นครับ สภาพเรียบกะเอ้าตัวนี้ดีเติบนะครับลำตัวยาวหนัง หนังทรงสินหนาๆจักหน่อย
ครับ
เครื่องดำลำโต ยาวดีครับหลังตรงดี หน้าเขาข้อดีครับพุ่นน่ะยกเพอร์เวอร์ได้ครับตัวนี้ เบอร์ที่4ครับราคา
ราคาอยู่39,000ครับ
เปิดไว้ 39,000นี่ครับพี่น้อง39,000พี่น้องสามารถต่อได้เด้อครับเด้อ
ครับ
งวดระดับนี้ครับ39,000ต่อได้ครับเบิ่งโคตรหางครับ ฝ้อยหางครับพี่น้องจูดินมับตัวนี้เครื่องดำปื้อๆ39,000พี่น้อง น้ำเลี้ยงกับมันถึงบันไดเนาะ
ครับ
คันว่าส้มพาเบิ่งมานี่ครับคันนี้น้ำเลี้ยงถึงนี่โอ้ย้อนมันสุดโตเลยครับ อาญามันสุดโตผู้เลี้ยงว่าดีๆเป็นตาไปเลี้ยงไว้อยู่
คือ งัว4ตัว5ตัวงัวอยู่นี่ส่วนมากสิอยู่ในน้ำคอกบ้านๆพี่น้องซึ่งบ่ได้ผ่าน การจัดการเลี้ยงอาหารปานใดนะครับ
มาธรรมชาติ
แม่นครับ
แบบธรรมชาติเลย บัดนี้เบอร์ที่5เนาะ
เบอร์ที่5สาวพร้อมผสมครับ
บัดนี้เบอร์ที่5ปื๊ดแดงคักแดงแน่ครับบัดนี้ แดดสบกับแดดออกมาพอดีแดงจนแสบตาครับแม่นี่ติดดำขอบหูขอบตาดำครับ
ครับ
คอใส่กำไลสีขาวมาด้วยครับเด้อนี่คอขาวๆบั้นท้ายลามดีโค่นหางมาเบิ่งพี่น้องโอ้โค่นหางไงอวบครับปื๊ดหางแขครับพี่น้อง หางแขเลยพอโค่นหางคนใหญ่ไหม ลำหางกระตรงดีไฟหางเกือบหอดเล็บน้อยครับ น้ำใต้น้ำล่างบือเรื่องเล็บคอดีครับนมนี่ ซองมันก่อนพี่น้องบ่เห็นติงเนาะ
บ่มีติ่งครับคนนั้นครับ
ติปิ
ครับ
นมน้อยๆครับ
งั
เป็นงัวสาว
วสาวเพิ่งได้แขวคู่ <laughs> ครั้บ
โอ โอ้ตัวนี้นี่ห้อยเป็นลำปีเห็นบ่ครับเนี่ย
ห้อยเป็นลำปีตั้งแต่ขวบหนึ่งอ่ะเจ้าของเก่าเพิ่นว่าครับ
ครับตัวนี้ห้อยเป็นลำปีแต่น้อยๆนะครับ
ครับ
นี่ แต่ว่าลำปีนี่เพิ่นบ่ได้ส่ง ไปหอดลูกหอดเต่าเพิ่นเนี่ย
บ่
เป็นอยู่แต่แค่แม่ครับเป็นโรคครับบ่ได้เป็นกรรมพันธุ์ได้อพี่น้องเด้อ ลำปีบ่แม่นกรรมพันธุ์ครับเป็นโรคแต่ก็หายเรียบร้อยแล้วคอขาเรียบดีครับ เบอร์ที่5ครับสีแดงๆองค์ตรงนี่ครับนี่ ราคาเขาเปิดไปหลายปานใดครับ
งัวตัวนี้มันเป็นงัวหลุดจองมาผมเปิดบ่หลายคลิปนี้ผมเปิด45,000ครับ
45,000
แม่นครับ
นี่ครับ45,000บามันหัวกินครับความสูงนี่น่าจะ145เห็น ครับประมาณนี้แหละครับ145บวกลบเนาะ
ครับ
บ่ถึงกันยังบ่หลาย
ครับ
ไกลกับบ่หลายเฮือนครับเนาะมันไกลก็ได้ นี่โอ้ราคานี่ครับงามๆโกโก้เลยครับแม่นี่ เป็นตาเอาไปเป็นแม่พันธุ์ครับ เบอร์ที่6เบอร์ที่6ครับบัดนี้
เบอร์ที่ 6
โอ้ตัวนี้ แข้งขาใหญ่เด้อครับเด้อบัดนี้แข้งขาใหญ่อ่างใหญ่ลำโตโค่นหางใหญ่ครับพูนอ่ะ โค่นหางย้อนโอนต้นเด้อครับพูนอ่ะ เบิ่งบือลึง นมเป็นงัวพาลูกมาแล้วตัวนี้เนาะ
ครับพาลูกมาลูกหนึ่งครับ
บัดนี้ม่านติครับตัวนี้
แม่นครับ
ตัวนี้ท้องเด้อครับเอาบัดนี้ตัวนี้รับประกันท้องครับบาทเนี่ย
รับประกันท้องอยู่5 เดือนฟ้าครับ
รับประกันท้อง5 เดือน
ครับ
นี่ครับผู้ใดอยากได้งวดรับประกันท้อง เบิ่งมานี่ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4ตัว5ตัวที่6ครับ รับประกันท้องท้องก็พอได้ครับ
ท้องครับ KF68
ท้องครับ KF68
ครับ
พูนนะครับแม่ ลำโตเพิ่นยาวใหญ่เลยครับดูกใหญ่ เฟรมสวยครับเนี่ยงวดตัวนี้บันท้ายนี่ลำลาม ท้องกับ KF68 รับประกันอยู่5 เดือนความสูงนี่145เห็นบ่ครับ
ร้อยอุ้ย150ขึ้น
150บ่
แม่นแม่นี่ได้150อยู่
สมพ่อมันใหญ่
ครับ
150ครับระดับงัว150นี่ หายากครับ ท้องกับ KF68 นี่โอ้พี่น้องเป็นตาเก็บทะเบิงลูกเนาะ
ครับ
ราคาครับแม่ม่านนี่เปิดร้านเลย
เปิดไป55,000คือต่อรองได้ ครับ งัวอยู่นี่ทุกตัวเปิดอะไรต่อรองได้ทุกตัว
ต่อรองที่ตัว
ครับ
ตัวนี้ราคา55,000ได้อพี่น้องเด้อ
ครับ
55,000ครับ นมคอเล็บดีหนังดี ลามดีไหมนี่ นี่ครับ ต่อมาเบอร์ต่อมาเนาะครับเนาะ
เบอร์7ครับ
เบอร์ที่7นี่เป็นสาวน้อยๆเลยนี่
เป็นสาวน้อยครับ อายุ14 15 เดือนครับ
อายุ14 15 เดือนพันพ่อทับดอกพี่น้อง
บ่
ติดกระทบมากครับ แม่นี่ติดโบดหลายเด้อครับเด้อ
ครับ
บ่ว่าสิเป็นขอบหูขอบตาหนาขาครับ บือเรื่องเง่าอาลาดครับนี่แม่นี่มาบังมัน แม่ทองเอาวงมันทายครับเครื่องดำ เครื่องดำนมดี นมบ่มีติ่งเนาะ
ครับ
ตามผมเห็นอยู่นี่นะครับนี่มันซองมึงคักบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เล็บนี่โอ้ถือว่าดีนะครับเด้อเล็บดีเด้อครับทุกนะหน้าขาดำคักคักแม่นี่ติดโบดหลายหลายพี่น้อง หรือเท่าโบดครับกล้ามเนื้อเป็นมัดเป็นร่อนครับเบิ่งขาพุ่นนะ อันมูนี่ตกน้ำเลี้ยงจักหน้อยเด้อครับเด้อเปิ้นขาใหญ่ดูกใหญ่ครับ โครงสร้างดีจังซี่ครับ ต่อไปเอาบามันยัดเข้าไปเนี่ยโอ้คักขนาดนี้ครับตัวนี้เนาะ
ครับ
สูงนี่140เห็นเนาะ
140เห็นครับ
จังใดก็เห็นครับ140วัดบ่เห็นเอาขึ้นมาเลยครับตัวนี้
ครับ
เบอร์ที่7แม่นบ่
ครับ
วัด140เห็นเอาขึ้นมาครับ รับประกันความสูง ราคาครับ
ราคาอยู่26,000
26,000
ครับแต่ว่างัวตัวนี้มัน คือมันสิมีตำหนิหม่องหนึงครับ
ใส่ครับ
มันสิเป็นก้อน
ก้อนซีดบ่
อยู่หม่อง
ก้อนน้ำๆบ่
สะดือครับ มันสิ ให้หมอมาเบิ่งแล้วมันบ่เป็นก้อนน้ำมันสิเป็นเนื้อแต่ว่าบ่ส่งผลเด้บ่ส่งผลครับ
เป็นก้อนตะเปาะอยู่
มันเป็นก้อนตะเปาะ
สะดือมัน
แมนอยู่สะดือครับ
บ่เก็บมันบ่เก็บตัว
บ่เจ็บครับบ่เจ็บบ่ปวด
บ่ได้เป็นโรค
บ่ได้เป็นโรค
โอ้คันแม่นคนกับแม่นเนื้องอกง่วนเนื้อติ่งแม่พี่น้อง
แม่นติด
คน มันเป็นตอกเป็นติ่งเนื้อน้ำข้อน้ำหยังเฮานี่แม่
แม่นครับ
นี่ครับคันแม่นคนมันเถอะเอาครับนี่ ราคา20,000
26,000ครับ
เบอร์ที่7เนาะ
ครับ
ต่อมาเบอร์ที่8ครับบัดนี้โอ้ยางงามเลยครับบาทเนี่ย เพื่อนนี่ยืนจำฉีดมฉีตมมับเลย
ครับ
เบอร์ที่8ครับยางสวยเพื่อนเนี่ย แผ่นหลังนี่ไม่ยางกว้างครับแผ่นหลัง ท้องคือจังไดเลยครับเนี่ย
เป็นแม่สาวพร้อมผสมนะครับ
แม่สาวอีกเอาครับแม่สาวพร้อมผสมสูงหลายไปได้นอไม่เนาะ
สูง140อยู่
สูงอยู่140
บ่แม่นว่าพร้อมผสมแล้วเพิ่นผสมแล้วเที่ยนึงน่ะแต่ว่าเฮาก็บอกว่า ผสมไว้เป็นท้องว่าง
เป็นท้องว่างเลย
ผสมพอช็อกโกแลตไว้
ผสมไว้ติดบ่ติดบ่ฮู้
ติดบ่ติดบ่รู้ เพิ่นก็ว่าจังซั่นเพิ่นก็ให้มาให้ใบมาพร้อม
เพราะว่าได้มาจังซี่
แม่นครับ
เพิ่นว่าผสมไว้ซื่อๆนี่เอาครับไปเนี่ย
แม่นครับ
เป็นสาวว่างรถเนาะ
สาวท้องว่าง
สาวท้องว่างรถครับเพราะว่ามันผสมไว้มันก็
แม่น
จังว่าแหล้วเนาะ
เพิ่นผสมไว้เนาะแต่ว่าสิติดบ่ติด
ติดบ่ติดบ่ฮู้ล่ะว่าหั่น
แม่นครับ
ได้มาจังซี่ขายเป็นสีราคาใดครับนี่
ราคาอยู่39,000ครับ
39,000
แม่นครับ
โอ้ยครับติดบ่ติดทางหัวมันถั่วครับเนื้อ
ครับ
ไปเนื้อได้ครับ นี่ครับแน่นๆจังซี่ครับนี่ คุ้มค่าแล้วนี่พวกไปเฮ็ดเนื้อน่ะ39,000ไหมครับนี่ต่อรองได้เห็นบ่ครับ
ต่อรองได้ครับ
ครับ ต่อรองโอ้ขี่เป็นก้อนกระต่ายตัวนี้แม่
นี่ผู้เฒ่าเพิ่นว่า
สุขภาพดี
ก็เป็นแบบนี้ระบบสุขภาพระบบลำไส้ดี
ระบบดีครับระบบดี
ตัวแดงๆก็คือกันครับตัวแดงก็เป็นก้อนดี
ต้นแดงอ่ะ
แม่นครับ
เอาพี่น้อง30,000 30,000เท่าไหร่ก่อน
39,000ครับ
39,000เด้อครับเด้อนี่ ปล่อยราคาเนื้อเลยครับ เพราะว่าผสมไปซื่อ
ครับ
แต่ว่าคันตัวท้องติดนี่ บ่30,000เด้อครับตัวนี้ ครับต่อมาหนาด่างครับหนาแดนน้อยๆครับนี่ครับหนาแดนๆ สีขาว ขอบหูบดำขอบตาดำ หน้าขามีเรื่อยๆครับติดเท่าบดนิดๆน้อยๆนะครับเนาะ
ครับ
โค่นหางเครื่องอมครับนี่เครื่องอม
จะ
บือดึงเห็นชัดเจนเล็บก็ถือว่าใช้ได้ สีแบบนี้นะพี่น้องกล้ามเนื้อก็มีให้เห็นนะครับเนาะ
งัวตัวนี้มีรุ่นนะครับ
ตัวนี้มันเป็นยังไงครับนี่
มีรุ่นติดท้องซื้อแม่ลูกมาเป็นลูกผู้แม่เขาเจ้าก็ผสมไว้เลยแต่ว่าเจ้าสิติดบ่ติดแต่ว่ามาอยู่นี่มันเป็นน้ำสีแดงคังออกนะออกอยู่ทุกมื้อเด้ มันบ่แม่นประจำเดือนมันออกอยู่ทุกมื้อผมก็เลยว่า คิดว่ามันน่าจะติด พี่น้องไปรุ่นเอามันราคาบ่แพง
ครับตัวนี้ราคาบ่แพงครับสูงกว่า140เห็นอยู่ดอก
ครับ ครับ
เปิดไว้ราคาได้ครับ
ผมเปิดอยู่ 19,500 ยัง
19,500 รุ่นทองครับพี่น้อง
แม่นครับ
รุ่นทองนะครับเด้อตัวนี้เพราะว่าซื้อเพิ่นซื้อมาแม่ลูกผู้เนาะ
ครับ
บัดนี้คันแม่ลูกติดน่าจะเป็นลูกแม่ถ้าแม่ติดลูก
แม่นครับ
แต่ว่าลูกผู้ขายไปแล้ว
แม่ลูกผู้ขายไปแล้วครับ
บัดนี้เปิดไว้ 19,000
แม่นครับ
อ่ะก็พอซื้อเอาแล้วเนาะสำนี้เนาะ
ครับ
ครับตัวต่อมา นี่เป็นขายแพ็คคู่ป่ะครับนี่
คือแพ็คคู่ก็ได้หรือแยกก็ได้ ครับ
ได้แล้วครับบัดนี้ เบอร์10เนาะ
เบอร์10 11
เบอร์10กับ11ครับ
แม่นครับ
แพ็คคู่ครับ
ครับ
หรือเอาแยกไปซอกกันรถ
ครับ
บัดเสียวพองัวมานำกันแม่นบ่
แม่นครับ
งัวมานำกันเด้อครับเด้อเครื่องดำทั้งสองตัว ความสูงไล่เลี่ยกันอายุตัวนี้สิหลายกว่าอยู่
ครับ
นี่ ตัวนี้อายุหลายกว่าตัวนี้มีหูห้อยบาดๆสวยๆด้วยครับหูซ้ายนั่นๆหูซ้ายพี่น้องเป็นจักๆเนาะให้มันถืออย่างวุ้นนี่
ครับ ถือน้ำบักจอกบักจับถือตะปูคอกมั้งครับ
บัดนี้อันบือเรื่องเห็นชัดเจนนอกนั้นบ่มีหม่องเสียหายเนาะ
บ่มีหม่องเสียหายครับ
สีแดงพอดีพอดีครับบ่ได้แดงแสบตาจนเกินไปนะครับแดงพอดี
ครับ ครับ
นี่ครับบัดนี้มาเบิ่งเบอร์11ก่อนนะครับเนาะเครื่องดำปื้อๆค้นหางไงครับนี่ เบอร์10เครื่องดำปื้อๆค้นหางไงนม เอานมดีนะครับเนาะนมดี ลำตัวยาวดีเครื่องดำขอบตาขอบหูหน้าขาดำครับตัวนี้เบอร์11ราคาหลายเลยนะครับ
ราคา23ครับ 23,000ครับ
23ความสูงนี่103เท่าไหร่เนาะ
103 3ขึ้นอยู่
3ขึ้นเนาะ
แม่นครับ
130ขึ้นเหรอครับจักสิขึ้นส่ำใดเขาพ่อนได้เห็นปงเด้ตัวนี้
บ่ครับ
น่าจะเป็นโล้นเด้ครับน่าเพิ่นน่าสิโล้นนะเนาะ น่าสิหัวหลุนเด้เพราะว่าเขาพ่อนเห็นปงไหม
แม่นครับ
สูงอยู่130ขึ้นครับเครื่องดำติดโบสมาเต็มครับน้ำใต้น้ำล่างมือเรื่องย้อนโอนต้นดีครับหน้าขากระดำด้วยครับเบอร์11ราคาที่นึงครับ
23,000ครับ
23,000 พี่น้อง
ครับ
บัดนี้มาเบิ่งเบอร์12มาของเดียวกันเนาะ
ครับ
เบอร์12นี่ใหญ่กว่าเบอร์11ยาวกว่าใหญ่กว่า สูงกว่า นี่ครับเขาติปิ ติดดำเพื่อกันครับน้ำใต้น้ำล่างมือเรื่องก็ดี ย้อนย่างมาแตะพุ่นล่ะครับคอขาเล็บถือว่าบ่เห็น เพราะ <laughs> ขีดตมมันท่วมไปน้องก็สิดีอยู่แล้วเนาะ
ครับ
นมซองเบิ่งอยู่นี่บ่ทันเห็นมีหยังนะ
บ่มีติ่ง
คนหางก็ใส่ได้ นะครับเบอร์12นี่ครับเบอร์หลายปานใด
เปิด24ครับ 24,000ครับ
เบอร์ 12นี่เปิดอยู่24,000ครับ
ครับ
11 12นะครับคันเอาไปนำกันนี่ คือต่อได้หลายบ่
ต่อได้หลายครับ
เพอเฮาส่งหม่องเดียวกัน
แม่นครับ
มันก็ลดต้นทุนการส่ง
ครับ
มันก็เลยถูกมาอีกครับ
ครับ
มิฉะนั้นครับพี่น้องเมืองอยู่เอาไปตั้งคอกตั้งฟาร์มครับนี่ ลำตัวกับบ่ถือว่าขี้ลาขี้เลครับน้ำเลี้ยงน้ำ
บ่ครับ
ถึงๆดีๆนี่อาญาคือกันนี่เนาะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นงัวบ้านๆมาเด้อครับเด้อ ช่วงนี้ก็สิเพิ่นก็สิ ลามน้ำเราน้ำไห้หยังไปแหน่หญ้ามีแหน่บ่มีแหน่ไปซั่นเนาะ
ครับ
มันเกี่ยวกินให้แหน่นี่ครับนี่ถือว่ากล้ามเนื้อออกมาดีครับตัวนี้กล้ามเนื้อมาดี คอแข้งขาใหญ่ครับเอาคู่นี้เป็นตานะครับเด้อคู่นี้โครงสร้างดีๆพอสมควร เบอร์13งวดไทยใหญ่ตัวนี้ไหม
งัวไทยใหญ่ครับ
หรือว่าไทยใหญ่เด้อครับเด้อนี่ หน้าดำปื้อๆครับ <laughs> สูงหลายไปเลยครับตัวนี้
สูง150อยู่ครับ
สูง150เนาะ
แม่นครับ
ครับดูกใหญ่เด้อครับเด้อดูกใหญ่นม ถือว่านมดีครับดูกใหญ่นมดีคอใหญ่ขาใหญ่นะครับเด้อนี่ ตัวนี้ ผ่านลูกมาแล้วจักตัวเนาะเพิ่นนี่เนาะ
พันลูกมาแล้วน่าจะ2ตัวครับ
ผ่านลูกมาน่าจะผ่านมา2ตัว
แม่นครับ
บัดนี้ท้องว่างอยู่บ่ครับบัดนี้
คือผสมให้เมื่อวานพอดีมาขึ้นอยู่นี่ก็เลยว่าเลยผสมไว้ดีกว่าถ้าหากว่าพี่น้องบ่มักก็คือเจ้าของผสมไว้ก็ เลี้ยงไว้นี่แหมครับก็เลยได้ผสมไว้ผสมช็อกโกแลตไว้ครับ
โอ้ผสมช็อกโกแลตไว้
ครับ
ครับราคาเปิดร้านเลยครับ
ราคาผมเปิดอยู่23,000ครับ
23,000ซ้ำงูหน่อยตัวนี้
แม่นครับ
เอาครับ บ่ได้คิดยากนะครับแล้วงวดระดับ150 23,000นี่ บ่ติดก็ไม่มีปัญหา ผสมไว้เด้อครับเด้อผสมช็อกโกแลตไว้พาลูกมาแล้ว2ตัว
ครับ
นี่ครับนี่เบอร์ที่13เนาะเบอร์สุดท้ายบ่ครับนี่
ครับ เบอร์สุดท้ายท้ายสุดนะครับ
ครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับเนาะ
ครับ
ครับพี่น้องครับผ้าอะไรเบิ่งตั้งแต่เบอร์แรกมาเบอร์ที่13มีตัวใดมักมีตัวใดถืออกถือใจด้วยครับเด้อ ข้อมูลบ่ครบบ่จบบ่ถ้วนโทรมาหาหมอลำสงัดครับนี่ครับเบอร์ขึ้นไปนี่นะครับทั้งเบอร์ทั้งไลน์นะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้าคลิปไม่คลิปต่อไปครับผมนันท์ทั่วหมอลำสงัดสวัสดีครับ